ก็คิดว่านะครับ ชนชั้นนำของกัมพูชาเนี่ยโดยเฉพาะฮุนมาเน่แล้วก็ฮุนเซน มีเป้าหมายที่ สูงสุดเลยก็คือการทำให้รัฐกัมพูชาได้อาณาเขตเพิ่มได้อธิปไตยเพิ่มนะครับด้วยด้วยด้วยการ พยายามจะทำให้ พื้นที่ของกลุ่มปราสาทตาเมืองแล้วก็ช่องบกสามเหลี่ยมมรกตเนี่ยมีการปรับแนวอาณาเขตใหม่ ที่จะต้องมาเป็นของกัมพูชา แล้วทำให้ประเทศไทยต้องต้องเสียดินแดนนะครับหรือว่าเสียสิทธิ์ในการครอบครองหรือว่าลด นะครับลดกำลังทหารหรือการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับแล้วก็ถ่ายถอนอิทธิพลหรือการสำแดงกำลังสัญลักษณ์ต่างๆออกไป นะครับนี่เป็นความต้องการสูงสุดนะครับของของทางกัมพูชานะครับซึ่งผมคิดว่า เอ่อมันก็เป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้นะครับว่าเอ่อถ้ากัมพูชาอยากจะได้ดินแดนก็ต้องเล่นแบบเนี้ย นะครับแล้วที่สำคัญก็คือเขา ใช้ยุทธศาสตร์กดดันไทยในหลายมิติ ก่อนหน้านั้นก็ส่งคนขึ้นมาร้องเพลงที่ปราสาทตาเมือนธม มาวันนี้ก็มีการ ปล่อยมิวสิกตาเมือนที่รักใช่ไหมครับที่มีทหารกัมพูชาจูบหินอิฐอะไรของตัวปราสาทอะไรทำนองเนี้ยนะครับซึ่งซึ่งซึ่งสื่อเป็นที่เข้าใจได้ว่าหมายถึงปราสาทตาเมือนธม
ครับอืม
อะไรทำนองเนี้ยนะครับแล้วขณะเดียวกันเขาก็ร้อยเรียงเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเตรียมหลักฐานอะไรต่างๆเอาไว้อยู่แล้วเพื่อทำเป็นแพ็กเกจตั้งทรงรูปคดีมาแล้วก็ยิงไปที่ศาลโลก
อืม
ใช่ไหมครับขณะเดียวกันเขาก็ใช้ปฏิบัติการยั่วยุทางทหารในระดับต่ำหรือระดับกลางเพื่อจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่ว่า ประเทศไทยซึ่งมีแสนยานุภาพมากกว่าเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นฝ่ายเริ่มก่อนในการลุกรานกัมพูชาซึ่งหลักฐานสำคัญที่เขาพูดเสมอก็คือทหารทหารเขมรเสียชีวิตใช่ไหมครับ หนึ่งถึงสอง นายอะไรเงี้ยอันเนี้ยแสดงว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดมันเป็นยุทธศาสตร์หลายขาเพื่อจะแสดงถึงการ ครอบครองหรือได้ดินแดนเพิ่มจากฝั่งไทยถ้าพูดแบบไม่เกรงใจตรงไปตรงมานะครับ